อืม ว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ได้อยู่พี่น้องจ๋าได้อยู่ แต่ดอกงามๆ เล็กมาอีกปลาหนึ่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กกสิพาเพื่อนๆมาหาเห็ดคือเก่าพี่น้องจ๋า มื้อนี้เล็กเขางานบ่ายโมง กลัวๆนี่แหละจ้ะบ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้สิบเอ็ดสิบสี่สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ เล็กมีเวลาชั่วโมงกว่าๆเล็กก็เลยลอยเขาป่าคือเก่าพี่น้อง กระตาสองน้อยคือเก่าล่ะ ตามเล็กมาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า เบิ่งลักษณะป่าพี่น้องจ๋า เขาสาง เขาตัดสางพี่น้องเขาตัดสางให้ต้นใหม่มันใหญ่พี่น้องจ๋า ป่าโล่งๆพี่น้อง เล็กมาข้าวเดียวเล็กก็เลยบกล้าเข้าป่าใหญ่ป่าเลิกเดี๋ยวมันสิหลงพี่น้อง บางเทื่อมันอ้อมภูเขานี่หลงเลยเด้อพี่น้องจ๋า นี่ เล็กเล็กเห็นอหย่างแวบๆเหลืองๆทั้งปุ่นพี่น้อง บ่แม่นเห็ดบ่พี่น้องจ๋า มองเขาตัดสางอุ้ยเห็ดตัวละพี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดอีหลีมองเขาตัดสางนี่พี่น้อง เห็นบ่นั่นนั่น พอแล้ว พอแล้วเด้อ แม่แหลกแหกหมาน อืม นี่ งามงามพี่น้อง แม่แหลกแหกหมานได้แล้วใส่กระตาพี่น้อง นี่อีก เอานี่ อยู่ข้างไหนพี่น้อง ได้แล้วแม่หมานมันพี่น้องเพิ่นเอิญแม่หมานมัน เขาปึ๊บพ่อปั๊บ งามเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะเลาะๆกันนั่นแหละค่ะ เลาะๆกันเลยงามแหง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง เห็นบ่สวยพี่น้องจ๋า ใส่กุดใส่กระตาเลยพี่น้อง หญ้ากับไปนำ เอาพออีกพี่น้องใกล้ๆกันเลย นี่จ้ะ เป็นแปลนมองนี่เรียกพ่อเฮ็ดอันนี้ ทักสะบำเพิ่นวะ เฮ็ดนางไก่ งามอยู่พี่น้อง เอาไปปน ปลานี่เลยเคยมาเก็บเลยพี่น้องได้เห็นจีจีมัน บรรลุมาอีกที่หนึ่งเขาเก็บไปเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เขาเก็บไปจนจนเกลี่ยง ตั้งกระตาก่อนพี่น้องตั้งกระตาก่อน นี่ ดอกงามๆ ผุนดอกหนึ่งดอกใหญ่มาก ออกห่างๆพี่น้อง หมูใหญ่ๆเขาเก็บไปหมดแหละ บ่เป็นหยัง เขาก็พอคือเก่าพี่น้องจ้า ผุดหมูหนึ่งผุด เก็บเอาหมูใหญ่ๆนี่ก่อนเลย โอ้ย พี่น้อง ไปต่อพี่น้องไปต่อเฮา ได้เห็นแวบแวบพี่น้อง ได้เห็นแวบแวบเมื่อกี้นี่ นั่นเด้อพี่น้อง น้องจ้าได้เห็นปลาหนึ่ง เก็บเลยเฮา อืมขางามๆนี่พี่น้อง มุดเข้าไป เห็นบ่พี่น้อง ตาไผตามันคือว่าล่ะ เขาเก็บอีกฟังเขาเก็บโบเบิร์ดสู่ฟังพี่น้องจ้า แต่ก็พอคือเก้า ปลานี่เล็กมาเก็บประจำได้พี่น้องมาเก็บเห็ดเผิงหวานแน่มาเก็บเห็ดเหลืองแน่แต่ว่าตอนที่มาเล็กมาเก็บเห็ดเผิงหวานมันบ่ทันได้ออกเลยพี่น้อง เล็กย่างทั่วป่าเลยแต่ว่ามันบ่ทันได้ออก แต่ว่าเห็ดเผิงหวานได้บ่กี่ดอกแต่ว่าได้เห็ดเผิงขาหลายหลายเถื่อปะเถื่อนั่น โดนแล้วได้เล็กมาโดนแล้ว ตั้งแต่ก่อนฝนบ่ทันตกพี่น้อง นี่ งามๆ มาพี่น้องอีกมองนึงไกลๆกัน สวยๆเลย สวยๆเลย ลุกขึ้นจากมองนี้หันไปฟังผุนพี่น้องเหลืองขับปลาเลยผุน น้องดอกงามๆ เก็บโหลดเฮา มันหักดอกบ่ใหญ่พี่น้อง ดอกหน่อยแต่ว่าขามันสวยเด้ ดอกหน่อยแต่ขาสวย ขาย่องๆพี่น้อง งาม เอาเงินพี่น้องเล็กหือใบไม้ออก หือง่ายไม่ออกก้อนพี่น้อง เก็บง่าย สวยๆเลย อืม อืมงาม นี่พี่น้อง เสียงดังมันตุบๆเลย อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้เล็กใส่เสื้อแขนสั้นเข้าป่าเลย ร้อนหลาย ก็บ่ถึงกับร้อนคือเมืองไทยดอกแต่ก็ร้อน มันอัน มันอยู่ใต้อู้นี่ดอกนี่งามแฮง ดอกสองดอกอยู่ทางไหนพี่น้อง ใต้เงาไม้ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เก็บมันๆเลย อืม ขาลายพี่น้องดอกหนึ่ง สวยๆ อืมนี่เพิ่งขาลายว่ามันเทียนพี่น้อง <laughs> ขอให้เพิ่งหวานหน่อยพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้แต่ตัวนี้ได้แท้แน่นอน งามพี่น้อง เล็กมาอีกปลาหนึ่งพี่น้องจ๋าปลานั้นมัน ปลานั้นเขาเก็บเบิดแล้วพี่น้องเขาเก็บเกี่ยงเลย เขาก็สิได้หลายอยู่ผู้เขามาเก็บก่อนพี่น้องจ๋า ปลาเมื่อกี้นะที่เล็กได้กระตาหน่อยนึงอยู่ดอก มาขอปลาในพี่น้อง แต่เฮ็ดเพิงค้าลายล่ะ สองดอก สองดอกพี่น้อง เฮ็ดเหลืองพร้อม งามอยู่ได้ ปลาหน่อยๆนึงดอกพี่น้องขางทางเล็กจอด นี่งาม พออีกมูพี่น้องนี่ คุณนะคุณนะนี่เป็นงามๆพี่น้องจ๋า งามอยู่พี่น้อง ปลาบางนั้นเขาเก็บเรือแต่ดอกนิดหน่อยมันพี่น้องเอ้ย ปลานี่พอได้อยู่เด้อ แต่เล็กว่ามีเวลาแล้วเล็กสิไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง นี่ จีมันกำลังเกิดกับมีพี่น้องจ๋า เอาอยู่บ่บ่เอาดอก ดอกพออีกพี่น้องจ๋า ตรงนี้ นี่ พุ่นน่ะ เก็บเลยเฮา อืม ว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ได้อยู่พี่น้องจ๋าได้อยู่ แต่ดอกงามๆ เก็บมาอีกตาหนึ่ง สวยงามแฮง พี่น้อง ก่อบางให้มันถือน้ำฝนตกใส่มันแตกพี่น้อง อืม งามพี่น้อง คือใบไม้ออก เก็บโลดเฮาอุ้ยสวยขนาด มีแต่ดอกสวยๆพี่น้อง อย่าไปทางปุ่น บอกคุณพี่น้องจ้า นี่แหละ งามเลย เบิ้งพี่น้องจ้าเลขได้มานี่ เห็นไหม ดีใจหลายพี่น้อง ใส่กระตากูกลัว ตานี่ได้เครื่องนึงพี่น้องตามันใหญ่ ตาหน่อยซ้ำกันก็เต็มสองตาหน่อยพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ